สวัสดีครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ น้าอู๋ฟิชชิ่งอยู่ที่หาดรัชโลทรครับ อยู่ตอนเย็นนะฮะ วันนี้น้าอูไม่ได้มีโอกาสนะฮะมา เที่ยว หาของกินครับ วันนี้ไม่ได้มาตกปลาเดี๋ยวมาหาของกิน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบรรยากาศตอนเย็นของหาดรัชโลทรน่ะ ต้องขออภัยนะเสียงพารามอเตอร์ เขามีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวพาไปชมครับ ติดตามรับชมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาสักประมาณ 5 โมงได้นะฮะ เดี๋ยว เราดูเวลาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ5 โมง 20 นาทีนะครับ นี่บรรยากาศก็มีตามนี้เลย นะฮะ มีไส้กรอกครับ มีอาหารประเภทยำนะครับ นี่ก็เป็นปลาไข่ นะฮะ ลูกชิ้นมีนะครับ ก็จะมีวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะน้าอูก็ พามาเดินดู ช่วง เย็นๆครับ
เอาอะไรไหมจ๊ะส้มตำยำมีนะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเรียวๆกันไปเลยนะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ของที่บริเวณหาดรัชโลทรนะฮะ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะ นี่ครับ ส่วน ทางฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นนานานักตกปลาแล้วก็เป็น นานาที่มาแคมปิ้งนะฮะ ไปครับเดี๋ยวน้าอูพาเดินไปดูอีกทางอีกฟากหนึ่งนะฮะของ ตลาด ก็จะเป็น <laughs> ขออภัยไม่ใช่ตลาดนะครับเป็น เปิดท้ายขายของครับ
ของไม่พอ ด้านนี้เลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่กินเจวันแรกนะครับ <laughs> หนูไม่ได้กินเจนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านไก่ทอดนะฮะ ไก่ทอดน่าทานมากเลยนะฮะ
หวานไหมแม่
ก็จะมี นักท่องเที่ยวฮะก็มา
แฟนต้าน้ำแดง
เดิน หาของกินนะครับ ตอนช่วงเย็นๆนะฮะ ร้านนี้ก็จะเป็น กุ้งเต้นนะฮะ ทางนู้นก็จะมีเล่นพารามอเตอร์ครับ นี่ แต่ท่านใดที่ยังไม่ได้กินข้าวนะมาเลยครับตอนช่วงเย็นๆนะฮะ เย็นๆนี่ของขายเพียบครับ บรรยากาศดี นะครับติดตามรับชมว่าเดี๋ยวน้าอูพาเดิน ดูทางด้านนานาตกปลากันนะฮะทางนี้ก็เป็นโซนตลาดก็อยู่ใกล้ๆกันครับอยู่ใกล้ๆกัน โซนฝั่งนู้นติดริมน้ำนะฮะริมน้ำก็จะเป็น นานาตกปลาแล้วก็เลยขับขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นโซนของกินครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านทางเข้านะฮะทางเข้า ทางนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมครับลานกิจกรรม สำหรับครอบครัวและเด็กๆฮะมี ชิงช้ามีบ้านลมนะครับ สำหรับเด็กๆนี่ครับพารามอเตอร์ไปแล้วนะ ติดตามรับชมครับเดี๋ยวหนูพาไปเดินดู ฝั่งที่นานาเขาตกปลากันครับ นี่ครับเดี๋ยวนาอูให้ดู เป็นภาพมุมกว้างๆนะฮะมุมกว้างๆเลย บริเวณหาดรัชโลทรทางด้านนู้นก็จะเป็นนานานักตกปลานะฮะทางด้านนู้นก็เป็นนานานักตกปลาที่จะมา แคมปิ้งนะฮะนู้นเริ่มกางเต็นท์กันแล้วครับทางนู้นก็ คนเยอะครับ อันนี้ก็เป็นโซนตลาดนะฮะ นะฮะ ครับ นั่นก็จะเป็นป้ายหาดรัชโลทรนะครับเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะอูมาเนี่ย น้ำยังอยู่ข้างล่างตรงนู้นอยู่เลยนู่นบริเวณนู้นนะฮะ ภายในอาทิตย์เดียวนะฮะตอนนี้น้ำขึ้นมาก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะว่าก็ท่วมถนนแล้วฮะถนนตรงนี้ก็เริ่มท่วมละ บริเวณนี้ก็ ขึ้นมาสูงแล้วครับ น้ำขึ้นไวมากเพราะช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับ เมื่อกี้นี้นะโอ้แอบไปดูกระชังนานาเข้ามาฮะ ปลาตะเพียนปลากระมังครับ มีตัว เดี๋ยวนะโอ้ต้องหาโอกาสมาบ้างครับก็เห็น นานาทางนู้นนะตีชะโด ตีปลาช่อนนะฮะมีอยู่ แต่ไม่รู้ได้ตัวหรือเปล่า โอเคครับ
ปะรายการกินทั้งโลกกลับมาแล้ว น้ำเขียวกันได้ไหม
นี่ครับเป็นไก่ทอด
ค่ะ มีหลายไส้นะคะ
ใช่วุ้นเส้นปูอัด
อร่อยนะคะ